สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับไทย เอส กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กับเจ้าตัวรถ MG กันอยู่นะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมี topic หนึ่งมานำเสนอนะครับ topic นั้นเนี่ยเราก็เห็นจากตามในเน็ตในเพจในนั่นในนี่ใน Facebook บ้างอะไรบ้างนะครับก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่มองเนี่ยชอบที่จะบูลลี่รถ MG กันนะครับโดยเฉพาะ mg ห้า MG นั่นนี่นี่นั่นนะครับเราก็คือจะมาคิดกันว่าทำไมเนี่ยคนส่วนใหญ่ต้องมาบูลลี่รถ MG กันนะครับก็คือถ้าคุณไปสืบเสาะนะครับหาข้อมูลเนี่ยจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ยหรือใน YouTube เนี่ยส่วนมากเขาก็จะไปขุดในเรื่องของตำนานของรถนะครับว่า MG เนี่ยไปซื้อแบรนด์มาจากอังกฤษอะไรนั่นนี่นี่นั่นนะครับทำรถออกมาก็ไม่ค่อยได้คุณภาพนะครับส่วนเรื่องดีไซน์เนี่ยก็ชอบไปเลียนแบบเขาไปเลียนแบบรถเบนซ์บ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็ทำรถออกมาเนี่ยก็ส่วนมากก็อยู่ที่ศูนย์ซ่อมนะครับอยู่ข้างทางกระพริบไฟรถเสียตลอดเวลาเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาจับประเด็นที่แท้จริงกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย MG เนี่ยบูลลี่เนี่ยสาเหตุจริงๆเนี่ยเพราะอะไรนะครับพอดีแอดได้รวบรวมมาประมาณ สองถึงสาม ข้อนะครับโอเคข้อแรกนะครับก็คือ MG เนี่ยเขาบอกว่าโดยเฉพาะ mg ห้า เนี่ยนะครับรูปร่างเนี่ยก็จะไปละม้ายคล้ายกับรถเบนซ์นะครับผมก็คือเขาก็แซว MG ว่ามันไม่ใช่เบนซ์นะมันคือเบงนะฮะเบงงองูนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่า mg ห้า รุ่นนี้ได้รับ inspire หรือว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากรถเบนซ์ค่อนข้างมากโดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยนะครับผมมองว่าด้านหลังเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัว เอ เอ็ม จี ของทางเบนซ์ Mercedes-Benz เลยนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองกันตรงๆเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะค่ายรถยนต์ MG นะครับลองดูอย่างค่าย บี วาย ดี นะครับก็คือก็ไปออกแบบละม้ายคล้ายกับตัวรถ Porsche Cayenne เหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่าง บี วาย ดี ตอนนี้เนี่ยก็เพจอวยเพจอะไรเนี่ยก็รุนแรงกันเหลือเกินนะครับมีการจับประเด็นว่าตอนนี้ค่าย บี วาย ดี เนี่ยคึกคักกันเหลือเกินนะครับยอดซื้อขายนะครับแล้วก็มีการเอาไปเทียบจอดรถกับรุ่นนั้นรุ่นนี้ทำให้รถตัวเองเนี่ยมันดูหรูดูแพงขึ้นมานะครับอย่างต่อมาเนี่ยเราเราจะดูอย่าง Ora Good Cat เนี่ยมันก็จะไปละม้ายคล้ายกับรถ Porsche เหมือนกันนะครับผมอย่าง Ora Good Cat ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ของเขานะครับผมก็มีแรงบันดาลใจมาจากรถ Porsche เหมือนกันนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าคนดีไซน์เนี่ยจะเป็นคนที่ออกแบบรุ่นเดียวกับรถ Porsche นะครับไม่ใช่ว่านวัตกรรมเรื่องรถยนต์อย่างเดียวนะครับอย่าง iPhone เนี่ยนะครับอย่างค่าย Samsung ก็ทำกล้องออกมาเรียงตำแหน่งมาคล้ายๆกับตัว iPhone เหมือนกันนะครับผมเขาเรียกว่าการออกแบบพวกนี้มันมีการ inspire หรือว่าการใช้แรงบันดาลใจให้มันใกล้เคียงกับของค่ายที่มันดังภาพลักษณ์ดีนะครับแต่ว่าพูดถึงว่ามันคือการเลียนแบบหรือเปล่ามันก็ไม่ได้เหมือนสักทีเดียวนะครับผม อย่างภาพต่อมานะครับก็ได้มีคนเนี่ยนำรถ mg ห้า เนี่ยไปแปะโลโก้ของค่าย Audi นะครับผมอันนี้ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับเราไม่ได้จะมาดูถูกดูแคลนหรือมาล้อเลียนอะไรกันนะครับแต่ว่าประเด็นเนี่ยเป็นประเด็นที่ค่อนข้างที่จะสำคัญในการที่จะถูกบูลลี่เลยเพราะว่า MG เนี่ยไม่ได้ที่จะ รักษาภาพลักษณ์ของโลโก้ตัวเองนะครับก็อย่างคันนี้เนี่ยเอารถ Ferrari นะครับไปแปะไว้เลยนะครับต้องขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับเราไม่ได้มีเจตนาที่จะมาล้อเลียนท่านนะครับแต่ว่าประเด็นนี้เราจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าการที่ แปะทับโลโก้ MG ขนาดนี้มันทำให้บุคลิกของรถเนี่ยมันเสียไปนะครับผมแล้วก็ส่วนมากก็จะถูกล้อเลียนจากเรื่องพวกนี้นะครับเพราะว่าจะคิดว่าแบรนด์ตัวเองเนี่ยมันจะเป็นอย่างยี่ห้อยุโรปยุโรปนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยเป็น MG รุ่น แซด เอส นะครับเขาก็จะมาแปะโลโก้ Lexus นะครับผมซึ่งมันก็บวกกับ Volvo Lexus อะไรเนี่ยไปหมดเลยนะครับผมต้องขออนุญาตท่านเจ้าของภาพด้วยนะครับแต่ว่าประเด็นเนี่ยผมมองว่า MG เนี่ยโดย body โดยรวมเนี่ยนะครับมันก็จะคล้ายๆกับรถเบนซ์อยู่แล้วเราไม่ต้องไปเสริมเติมแต่งอะไรมากความจริงก็คือแต่งนิดๆหน่อยๆโหลดใส่ล้อแม็กอะไรก็ดูดีแล้วนะครับให้ body โดยรวมเนี่ยมันบ่งบอกถึงยี่ห้อรถดีกว่านะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปเอาโลโก้ของรถที่เราชอบเนี่ยมาแปะตามใจชอบตามใจฉันได้เลยนะครับเพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการลบหลู่รถของตัวเองนะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ย มันก็จะไม่มีทางไปเลยนะครับว่า MG แปะปุ๊บจะเป็นโลโก้ของค่าย Mercedes-Benz อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแปะแล้วจะแปลงร่างไปได้เลยมันก็คงไม่ได้นะครับก็คือถ้าเราเนี่ย แต่งรถเรียบๆธรรมดาให้คนมองรถโดยรวมเรียบๆสวยๆเหมือนรถเบนซ์มันก็ได้เหมือนกันนะครับผมประเด็นนี้สาเหตุสำคัญนะครับพอดีผมไปจับคอมเมนต์หนึ่งใน Facebook ได้มันค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากนะครับก็เลยจะมาอ่านให้ท่านผู้ฟังฟังกันนะครับก็คืออีกไม่นานน่าจะมีเพจอวยจุดๆๆนะครับก็คือภาพลักษณ์ที่เสียส่วนมากเนี่ยเกิดจากพวก user ที่ชอบนำรถตัวเองเนี่ยไปเทียบกับรถเกรดแพงๆแล้วบอกว่าตัวเองเหนือกว่าซึ่งของพวกนี้เนี่ยมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่เรียกว่ามารยาทไม่ควรเปรียบเทียบอะไรที่ต่างคลาสกันมากๆอย่างในรูปนี้นะครับเขาก็ยกรถตัวเองนะครับก็คือจะไปเปรียบเทียบกับรถยุโรปเลยอย่าง Volvo นะครับ แต่ว่าประเด็นเนี่ยผมมองว่าเจ้าของกระทู้เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากเหมือนกับ อ่าจะหาว่าดีไซน์ตัวเองเนี่ยสวยกว่าซึ่งผมมองจริงๆแล้วดีไซน์ของรถ บี วาย ดี เนี่ยก็ดูดีกว่า Volvo นะครับแต่ว่ามันก็จะมีนักวิจารณ์นักแซะเนี่ยนะครับก็หาว่ารถ Volvo จริงๆมันสวยกว่านะแต่ความจริงถ้าเกิดเรามองถึงเรื่องการออกแบบจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มองว่า บี วาย ดี เนี่ยมันมีความโค้งมนนะครับผมแล้วก็โฉบเฉี่ยวกว่า Volvo Volvo นี่จะออกแข็งๆกว่าแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ของ อ่าโลโก้นะครับหรือว่าภาพลักษณ์ของยี่ห้อนะครับก็คือ Volvo เนี่ยก็จะเป็นแนวยุโรปเหนือกว่านะครับแล้วก็คุณภาพเนี่ยดีกว่านะครับแต่ว่ามันก็แล้วแต่ในมุมมองของแต่ละท่านนะครับว่าจะมองอย่างไรนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้ไม่มีผิดมีถูกนะครับอย่างเจ้าของกระทู้อันเนี้ยเขาอาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยรถตัวเองเนี่ยดูดีกว่า Volvo ในเรื่องของดีไซน์ซึ่งทางแอดเนี่ยก็เห็นด้วยนะครับว่าผมเนี่ยแอบชอบรถ บี วาย ดี นะครับแต่ว่าประเด็นก็คือเราก็ไม่ควรที่จะไป compare กันตรงๆนะครับเพราะว่ามันก็จะเกิดปัญหาในการที่เราเนี่ยจะถูกการบูลลี่โต้กลับมานะครับผม อ่าผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยต่างคนต่างขับ ใครอยากจะดีไซน์รถยังไงก็ทำไปนะครับแต่ว่าเราอย่าเอารถของเราเนี่ยถึงขนาดต้องไปแปะโลโก้ยี่ห้ออื่นบางท่านเนี่ยผมเห็นว่าเอาโลโก้เนี่ยไปแปะทับโลโก้ตัวเองเลยก็ยังมีนะครับยังไงก็รักในความเป็นรถของเราเรา เอ็ม จี แต่ว่า ด้วยความที่มันดีไซน์สวยนะครับผมแล้วก็โฉบเฉี่ยวนะครับเรามั่นใจในดีไซน์ของเราแล้วเราก็ขับกันไปอย่างโฉบเฉี่ยวของเราดีกว่าไม่ต้องเอา แบรนด์ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้มาแปะนะครับแล้วจนทำให้เราถูกแซวนะครับผม แต่ความจริงถ้าเกิดจะวัดกันจริงๆข้อแตกต่างระหว่างรถจีนกับรถญี่ปุ่นหรือว่ารถยุโรปเนี่ยที่แท้จริงเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ดีไซน์อย่างเดียวนะครับแต่ผมมองว่าเป็นเรื่องของคุณภาพของรถจริงๆที่แท้จริงหรือว่าเป็นคุณภาพของศูนย์บริการที่ทางค่ายยุโรปเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะห่างชั้นเหลือเกินกับ ค่ายของจีนหรือว่าญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็เคยมีทั้งรถ บี เอ็ม นะครับผมแล้วก็รถ เอ็ม จี ขับคู่กันนะครับก็บอกได้เลยว่าอ่า เอ็ม จี เนี่ยศูนย์บริการก็ยังห่างชั้นกับรถยุโรปเหลือเกินโอเควันนี้เนี่ยเราก็มาสรุปเรื่องเกี่ยวกับการบูลลี่เรียบร้อยแล้วนะครับประเด็นก็คือการที่เราเนี่ยมายกรถของเราเองเนี่ย ซึ่งราคาของเราเนี่ยมันบางบางคันมันแค่ ห้าหก แสนเองก็เอาจะไปเทียบกับรถราคาโอ้โหถ้าเป็นอย่างบางทีเอา บี วาย ดี ไปเทียบกับ Porsche เนี่ยราคาต่างกันแบบ รถซื้อ Porsche คันเดียวเนี่ยซื้อ บี วาย ดี ได้เป็น สี่ห้า คันเลยนะครับประเด็นก็คือเราก็ไม่ต้องไปเทียบกันตรงๆขนาดนั้นก็คือเราก็มีความภูมิใจในรถของเรานะครับเราขับ mg ห้า คล้ายเบนซ์มันก็ดีแล้วแล้วเราก็แต่งแม็กโหลดธรรมดาใส่สเกิร์ตนิดหน่อยให้ดูน่ารักสวยๆนะครับแล้วเราก็ขับให้คนเขามองเองไม่ต้องไปแปะโลโก้นะครับเพราะอย่างเวลาผมดูอย่างรถพวก บี วาย ดี ผมก็มองเอ๊ะมันก็คล้าย Porsche ดีอย่าง เอ็ม จี มันก็คล้ายเบนซ์เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับยังไงวันนี้เนี่ยเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเราก็จะนำคลิปดีๆมานำเสนอกันอีกนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ